สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเด็กๆจับคู่เพื่อที่จะเก็บเชือกในวิชาลูกเสือนะคะตอนนี้เรามีคู่ที่1 2 3 4และ4คู่หรือเปล่าคะใครเสร็จก่อนได้รางวัลไปนะคะรางวัลคุณครูคือขนมนะคะ ขนมชิ้นนี้นะคะคุณครูแอบไว้นะคะนี่ เอาค่ะเชิญค่ะเร็ว ขนมชิ้นนี้ใครจะเป็นเจ้าของนะ เอาเร็ว ทำได้เลยค่ะลงมือ ตอนนี้กำลังพยายามนะคะตอนนี้ เอาละ เพื่อขนมเธอทำได้ รางวัลของเราคือขนมชิ้นโตมากนะคะ เอ๊ะได้ยินข่าวว่าใครที่ทำเป็นแล้วนะ ใครที่ทำเป็นแล้วคะ สามารถออกมาช่วยเพื่อนได้ค่ะเลือกช่วยเลยค่ะว่าจะช่วยคนไหนนะคะ เชิญค่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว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 แต่ว่าต้องแบ่งขนมให้เพื่อนด้วยนะ <laughs> เอาละทีนี้นะคะมีตัวช่วยค่ะดูนะว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะคะ เกมนี้จะไม่บอกล่วงหน้านะคะเกมนี้ เป็นเกมที่จะต้องช่วยกันแล้วนะคะ โอเคค่ะสู้ๆค่ะ แต่คนที่นั่งฟังกติกาคือต้องนิ่งนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะตอนนี้เราทดสอบ ทดสอบนะคะ
ครูหนูได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วนะคะ ปรบมือให้เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงจิราชยาวาริสาค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงพัชรพรมนวาลีค่ะเด็กหญิงนายรัสายคุณ
แล้วก็ โอ้โหขนมมันมีอยู่2ชิ้นหนูไปแบ่งกันเองนะคะกับใครอีกกับใครอีก ชื่ออะไรคะ
นาราวิทย์บุญมาค่ะ
เสร็จกลุ่มที่1ค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะส่วนกลุ่มอื่นนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะอ้าวสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงคะมัดเชือกครั้งแรก
รู้สึก
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะคะในวิชาอะไรคะนี่วิชาอะไรคะ
เสือ
โอ้โหนะคะวิชาลูกเสือนะคะวิชาอะไรคะ วันนี้ได้อะไรไปคะความมันไหมคะ
ได้
ได้ความมัน
ได้ความรู้
ได้ความรู้นะคะจากคุณครูอะไรคะ
คุณครูจิ๋ม
คุณครูจิ๋มนะคะคุณครูจิ๋มอะไรคะ
ครูจิ๋มคน
โอเคค่ะ พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะเย้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ เย้ ผู้ให้กำลังใจนะผู้ให้กำลังใจค่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ